อย่าได้เปิดเผยตัวตน รอสัญญาณก่อนแล้วค่อยทำการเคลื่อนไหว ครับ เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คนของสำนักเทนเรียวกลับผูกขาดเพียงผู้เดียวซะได้ เลือกเวลาได้ยอดเยี่ยมยิ่งนะ <laughs> แต่ว่านะ พวกนั้นกลับส่งคนมาแค่นี้
มากับพวกเราเถอะ ท่านทูตประสงค์จะหารือเรื่องของความร่วมมือกับสำนักใหญ่ชิโร่
ช่างเป็นข้อเสนอที่จริงใจซะเหลือเกินนะ พวกฟาทุยควรจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับฉันให้มากกว่านี้หน่อย แต่ก็นะ ก่อนอื่นก็ต้องมีหนึ่งในพวกแกรอดออกไปให้ครบ 32 ก่อน คมดาบพิรุณเงา
อย่าดูถูกกันนักจะได้ไหม
<laughs> ถ้าการลอบฆ่าฉันมันง่ายขนาดนั้นแล้วล่ะก็ พวกสำนักงานต่างๆที่หวังในตำแหน่งของฉัน ก็คงจะไม่ลำบากขนาดนี้หรอกนะ ระบำคามิสโตะ โซยุ ท่านผู้นำ พวกเราล้มเหลวในการปกป้องท่าน ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ชูมัตสึบันในเรื่องเล็กน้อยอย่างการรับมือกับนักฆ่าหรอกนะ ฮะ เรื่องเล็กน้อย ก่อนอื่น สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง อ๋อ ทุกอย่างราบรื่นดีครับ กองทัพต่อต้านได้อยู่ใกล้กับเทนชุคาคุแล้ว ขออภัยด้วยนะครับนายท่าน แต่ว่าการที่นายท่านเสี่ยงขนาดนี้ มันดูไม่ใช่ตัวของนายท่านเลยนะครับ อะไรกัน ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือน้องสาวที่น่ารักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ